แล้วจริงๆน่ะงานที่เจ้าของจะทำไม่เห็นมีอะไรเลย เมื่อกี้หมอพูดห้องโน้นว่า เผอิญมีหลานเรียนม.4 ไปเอาหนังสือมันมาดู มันบอกว่ามันจะสอบเอาแค่วิชาเดียวนะ ยากกว่า Giffarine ทั้งเรื่องด้วยม.4 วิชาเดียวอ่ะยากกว่า Giffarine ทั้งหมดเลย เพราะว่า Giffarine สามารถเรียนภาคทฤษฎีจบภายใน 4-5 วัน ที่เหลือเป็นการฝึกฝนภาคสนามถูกไหมคะ ถูกไหมคะ แต่ไอ้5 วันเนี้ยบางคนไม่ยอมอ่านด้วย เล่นมาฟังหมอต้อยอย่างเดียวแล้วพยักหน้าพยักหน้าเสร็จแล้วอังคารหน้ามาใหม่ที่เหลือลืมหมด จริงปะ ทำได้ไหมให้คนรู้สึกว่างานไม่ยากงานใกล้ตัวและเขาน่าจะทำได้ถ้ารู้ไหมว่าคนอยากทำเนี่ยมีความกลัวที่ต่างกันถ้าคนฝันใหญ่ๆหน้าตามันจะออกมาเลยว่าเขาอ่ะเป็นนักธุรกิจที่จะทำอะไรจะเอาเงินเม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆท่านยังไม่ต้องไปจับเขาหรอกจับยาก แต่อีกพวกนึงเนี่ยที่ท่านจับเขาได้แน่นอนคือคนที่หน้าตาสนใจแต่กลัวท่านนึกออกปะคะ กลัวแล้วรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ฉันทำได้เหรอมันจะจริงเหรอมันจะได้อะไรกันมากกันหนาของชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้สิท่านอธิบายได้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นดูให้ดีนะคะ4องค์ประกอบนี้เราต้องทำให้พร้อมและขณะเดียวกันเขาต้องมี belief ในสิ่งที่เราพูดนะคะหมอพูดเสมอเลยนะคะว่าครั้งแรกที่หมอพูดท่านจำไว้เลยหมอไม่ได้เก่งหรือฉลาดกว่าท่านหมอพูดในห้องนี้หมอจำวันแรกได้วันแรกที่หมอเกิดในธุรกิจขายตรงหมอพูดห้องนี้แหละค่ะแต่เดิมมันเป็นสีเขียว ห้องนี้เลยห้องนี้เลย ใส่กระโปรงยาวด้วยเพราะตอนนั้นเขาฮิตกระโปรงยาวอายุ29นะคะ มีป้าสำอางนั่งอยู่ตรงนั้น เวลาหมอพูดหมอไม่ได้พูดบนเวทีหมอพูดที่พื้นมันไม่มีเวทีให้สมัยนั้นน่ะ แล้วมีป้าสำอางคอยกระตุกกระโปรงหมอแล้วบอกว่าหมอไอ้นี่พูดไปแล้วหมอวนกลับมาที่เดิมใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย จริงๆเพราะฉะนั้นแต่ถามว่าทำไมหมอถึงเกิดแล้วโตได้รู้ไหมเก่งเหรอไม่เก่งเป็นหมอมานักขายตรงที่มาฟังหมอพูดอ่ะเขามีความมั่นใจเรื่องขายตรงแล้วเขาคิดว่าเขาเก่งเรื่องขายตรงมากกว่าหมอต้อยที่ไม่เคยทำถูกปะ ถูกไหมคะ สิ่งที่หมออาจจะมีมากกว่าคือความรู้เรื่องสินค้าแต่สิ่งที่พวกเขาคิดว่าพวกเขามีมากกว่าคือเขาเป็นนักธุรกิจเขาเป็นนักขายหมอไม่เคยขายอะไรสักอย่างนึงแต่อะไรล่ะที่ทำให้เขาอยู่กับหมอ มันไม่ใช่ความเก่งอะอะไรคะ เขาดูตาหมอแล้วเขารู้ว่าหมอเนี่ยไม่มีวันหลอกเขาไม่มีวันทิ้งเขาไม่มีวันทำร้ายเขาต่างหากเอาแค่นี้ก่อนได้ปะ ฮัลโหล ท่านเอาแค่นี้ก่อนได้ไหมถ้าเขาแค่มี belief ในสิ่งที่ท่านพูดแล้วเชื่อพอนะคะเราก็ค่อยๆกระตุ้นให้เขามีความฝันมีแรงบันดาลใจและรู้สึกอยากเป็นเจ้าของกิจการในใจหมอเนี่ยทุรนทุรายมากเลยนะคะหมออยากให้คนไทยเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างหนึ่งหมออยากให้คนไทยเป็นเจ้าของกิจการค่ะหมอไม่อยากให้คนไทยมีชีวิตแบบมีงานและมีเงินเดือนประจำแต่หมอไม่ได้อยากให้คนไทยลาออก หมอไม่ได้อยากให้ลาออกจากงานประจำที่ท่านรักท่านทำต่อไปหมอไม่อยากทำลายชาติหมอไม่อยากให้พยาบาลลาออกหมอไม่อยากให้ครูลาออกแต่หมอรู้ว่าตอนเย็นๆกับเสาร์อาทิตย์ท่านว่างท่านน่าจะมีอะไรสักอย่างที่ท่านเป็นเจ้าของจริงป่ะ เพราะการเป็นเจ้าของและประสบความสำเร็จเนี่ยมันเป็นเม็ดเงินที่ได้มาถ้าเรารวยอยู่แล้วเราก็มันไปทำบุญเราไปทำกุศลถ้าเราขัดสนมันก็มาผ่อนปลดเปลื้องหนี้สินมันมาสร้างคุณภาพชีวิตมันเป็นอนาคตของลูกเป็นอนาคตของพ่อแม่มันเป็นอนาคตของเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่หมอฝันแล้วหมอก็คิดว่าหมอพูดให้ท่านฟังได้ทำไมท่านจะพูดให้เพื่อนฟังไม่ได้ล่ะท่านก็ฟังหมอพูดมาหลายหนแล้วอะจริงป่ะนะคะคนเราอะนะถ้าไม่กล้าฝันถ้าไม่มีแรงบันดาลใจแค่เดินไป5 ก้าวมันก็ล้มแล้วล่ะ จริงป่ะ เพราะฉะนั้นขบวนการสร้างความฝันความเชื่อและความเป็นเจ้าของมันต้องถูกตอกย้ำอินพรินท์ในคนที่อยากทำธุรกิจบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเคยไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวแสนอร่อยร้านนึง มันอร่อยมากเลย เราก็เลยนัดเพื่อนให้พุธหน้าไปกินก๋วยเตี๋ยวกันอร่อยมากเลยร้านนี้ฉันเลี้ยงเอง กะชัวร์มากมันเกิดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเพื่อน ไปถึงไม่นึกไม่ฝันหน้าร้านมันปิดว่า ปิด ยังไม่มีกำหนดเปิด ท่านโกรธไหม โกรธไหม ยังไม่เลิก สงสัยเจ้าของมันไม่สบายว่ะ อ่ะอีก2 เดือนนัดกันใหม่ไปถึงมันปิดอีกโกรธไหมคราวนี้ แล้วจะมาอีกไหมนี่ไม่มาเพราะฉะนั้นนะคะเจ้าของกิจการที่ปิดปิดเปิดเปิดย่อมไม่มีวันประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นตอกย้ำค่ะความฝันความเชื่อความเป็นเจ้าของให้ดีๆนะคะทัศนคติบวกบอกเขาว่างานของเราอะงานหลักๆมีแค่เนี้ยเล่าเรื่องของ Giffarine ให้คนฟังและประทับใจอย่างที่เราประทับใจไม่ต้องโกหกใครวิเคราะห์คนแยกประเภทคนแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นคนที่ตั้งใจจริงนะและมีความสามารถก็จะโตจริงแต่การเก่งหรือมีความสามารถที่นี่เขามีระบบแนะนำให้ไม่มีใครเก่งมาแต่ก่อเกิดหรอกเธอเอ้ยนะแล้วถ้าเผื่อเราเนี่ยช่วยทำให้คนเขาเก่งตามเราเร็วที่สุดเราก็เหนื่อยน้อยที่สุดงานหลักๆก็มีแค่นี้แหละดูแลผู้บริโภคใครสนใจทำธุรกิจก็สั่งให้เขาเป็นผู้นำและฉันก็จะบอกเธอว่า3 เดือนแรกอะนะรู้ว่าเธอไม่ชอบประชุมรู้ว่าเธอขี้เกียจเดินทางแต่เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยโรงแรมอินทราเขาไม่เก็บค่าหน่วยกิตมาฟังหน่อยเนาะไม่ฟังก็เปิด Giffarine Channel ดูหน่อยก็ได้เพราะ3 เดือนแรกมันคือการฝึกงาน probation เข้าใจป่ะฮัลโหล เข้าใจไหมคะ เวลาเราไปทำงานเขาต้องมีฝึกงานทดลองงานใช่ไหมทดลองงาน3เดือน4เดือนใช่ไหมคะนี่ก็คือเป็นการอยู่ในช่วงทดลองงานเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเรียนรู้ให้เก่งขึ้นพอเก่งขึ้นแล้วเราก็ลงภาคสนามได้นะคะห้องดาวดวงใหม่ห้องนู้นหมออยากให้ท่านพาเขามาฟังหมอพูดก่อนสักหนหนึ่งเขาจะได้รู้ว่าแนวคิดของหมอคืออะไรมันต่างกับคนอื่นยังไงแล้วมันก็ไม่ได้ยากเกินไปถ้าเขาจะทำเพราะว่าหมอพูดแล้วจะดูง่ายหมอจะพยายามทำให้คนใหม่รู้สึกว่ามันง่ายนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะมาห้องพัฒนาผู้นำตรงเนี้ยสัก2ครั้งที่เหลือถ้ายุ่งรถติดไม่ต้องมาก็ได้นะคะเราอาจจะไปลงภาคสนามและให้กำลังใจกันสิ่งที่หมออยากจะตอกย้ำนะคะว่าวันนี้ต้องอธิบายธรรมชาติของธุรกิจนี้ว่ามันเป็นของใหม่สำหรับคนไม่เคย และก็ไม่ใช่ทุกคนทำได้หมดนะเพราะว่าพลังผลักดันไม่เท่ากันในคนที่เขาไม่มีพลังผลักดันเช่นรวยมากอยู่แล้วรวยมากๆๆๆอยู่แล้วอาจจะเป็นได้แค่ผู้บริโภคก็ไม่เป็นไรค่ะเป็นผู้บริโภคชั้นดี บอกเขาว่าความผิดหวังในการเปิดใจคนเป็นของปกติและเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ค่ะ แต่เขาไม่เกลียดเราแล้วกันขออย่าให้ใครสักคนเกลียดเราถือว่าใช้ได้นะคะโลกใบนี้ ฟังให้ดีนะคะมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่ต้องเสียใจถ้าไปเจอคนไม่ดีและไม่ใช่ว่าจะเรื่องคนไม่ดีมาทำให้เราเสียใจจะถึงกับทำให้เราต้องล้มเหลวนะคะ หลายๆท่านในห้องนี้เคยเจอคนปฏิเสธแบบ ฟังไม่ได้ไหมเคยไหมเคยไหม ท่านยอมรับไหมว่า downline ใหม่ๆเนี่ยถ้าเจอเซเหมือนกันนะ ถ้า upline ไม่ back เอาไว้ดีๆถูกหรือเปล่าคะเพราะฉะนั้นกำลังใจจากท่านสำคัญนะคะถามว่าแล้วหมอเคยเจอเรื่องเลวร้ายไหมเจอหมอจะไม่เจอหมอเจอกระทั่งอะไรบ้าบอคอแตกเยอะแยะเลยนะคะ อย่าล้มเหลวเพราะคนไม่ดีที่เราไปเจอให้รู้จักเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสเปลี่ยนอุปสรรคเป็นบทเรียน อุปสรรคคือบทเรียนแน่นอนใช่ไหม เวลาเราเรียนหนังสือการสอบเป็นอุปสรรคใช่ไหม ถ้าไม่ต้องสอบท่านต้องดีใจแน่นอนเลยใช่ไหมใช่ไหมคะแต่ออกมาคงไม่เก่งเท่าทุกวันนี้ใช่ไหมนะคะเพราะฉะนั้นรู้จักเป็นอุปสรรคเป็นบทเรียนและบทเรียนมันเป็นประสบการณ์คนมีประสบการณ์คือคนแกร่ง และถ้าแกร่งคนก็จะไปสู่ความสำเร็จ ไม่มีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จคนไหนไม่แกร่งค่ะจริงไหมคะ วันนี้สอนลูกเนี่ยนะ ไม่ต้องสอนให้สอบได้ที่หนึ่งหรอกลูกจริงๆที่บ้านน่ะสอนให้เก่งสอนให้แกร่งสอนให้ยอมรับความผิดหวัง เพราะคนเราต้องผิดหวัง คนเราต้องยอมรับความผิดหวังได้คนเราต้องแกร่งคนเราต้องอึดนี่แหละการทำงานซ้ำๆและวิเคราะห์และประเมินผลไปตลอดจะทำให้ทุกคนเก่งขึ้นค่ะจริงไหมงานของเราก็ซ้ำๆนั่นแหละใช่ไหมเพียงแต่คนมันอาจจะเปลี่ยนไปตัวละครเปลี่ยนไปอะแต่เรื่องพูดก็อาจจะซ้ำๆน่ะแต่ว่าถ้าเราประเมินผลว่าแบบนี้พูดแล้วพลาดแบบนี้พูดแล้วไม่ดีเราไม่พูดแบบนี้แบบพูดแล้วเขาไม่ชอบเราก็จะค่อยๆเก่งขึ้นนะคะย้ำนะคะต้องเชื่อตรงนี้ให้ได้นะคะ อยากให้ท่านสอน downline นิดนึงค่ะ ถ้าท่านอยากให้เขาทำงาน เขาต้องรู้ว่าวิธีการอะไรทำให้เขาได้เงินนะคะ สอนวิธีเปิดใจคน สอนความรู้พื้นฐานที่มารายได้ จุดเด่นสินค้า จุดเด่นแผนงาน ความมั่นคงของบริษัท และสอนให้ขจัดข้อโต้แย้งง่ายๆได้ เช่น ฉันไม่ชอบขายของ ฉันไม่มีเวลา เวลาเข้าไปเจอคนพูดพวกนี้จะให้พูดแบบไหน ฉันไม่ชอบขายของก็ไม่ต้องขายจริงๆแล้วหลายคนโตมาโดยไม่ต้องขายมันคือแค่งานเล่าเรื่องเท่านั้นเอง เงินมาจากไหนไม่ได้เอาจากของใครมาให้ใคร ขจัดข้อโต้แย้งให้ได้นะคะ มาจากตรงไหน ถ้าเผื่อพูดได้จริงๆ เรื่องนี้ก็ไม่ได้ยากอะไร Network Marketing เนี่ยสำคัญที่สุดคืองานภาคสนามกับงานพัฒนา ที่ท่านนั่งอยู่ในห้องนี้อยู่ในโหมดของงานพัฒนาค่ะ เพราะท่านมาเรียนรู้ใช่ไหมแต่ว่างานภาคสนามจะทำเงินให้ท่าน จากการที่ท่านไปคุยกับคน ไปแนะนำสินค้า ไปแนะนำธุรกิจ มาวันนี้หมอย้ำอีกครั้งจากการดูสลิปค่าคอมของหลายคนแล้วหมอเป็นห่วงนะคะ ขยายงานแบบเปิดหน้ากว้าง อย่าลืมชวนคนใหม่ด้วย เชิญคนใหม่ด้วย และถ้าใครเก่ง คนไหนสนใจแล้วค่อยลงลึก อย่าเอาเวลา 100% ไปลงลึกกับสายงานดิ่งสายงานเดียว เพราะจะทำให้ท่านไม่ได้เงินเท่าที่มันควรจะเป็น และท่านจะไม่ได้ตำแหน่งเท่าที่มันควรจะเป็น ในเวลาที่มันควรจะเป็นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องทั้งกว้างและก็ทั้งลึกจึงจะมีรายได้ที่ดี อย่าลืมเรื่องเก่ามาเล่าใหม่นะคะ บัญชีรายชื่อมี record เอาไว้ แต่เดี๋ยวนี้มันเมมในโทรศัพท์มือถือได้หมดละนะคะ มีให้หมดละนะคะอย่าขยายงานกับสินค้ากลุ่มเดียว ท่านเป็นเจ้าของห้าง มีสินค้าตั้ง 2,000 อย่าง ควรจะรู้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะ Giffarine มีสินค้า 3 กลุ่ม จำได้ใช่ไหมคะ สินค้าที่เราเป็นผู้นำกระแส สินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน สินค้าที่เขามีแล้วก็มีเป็นผู้ตามกระแส แต่ขายดีหมดนะ สำหรับคนใหม่ๆ หมออยากแนะนำให้ใช้สินค้าที่เราเป็นผู้นำไม่มีคู่แข่ง เพราะว่าเขาไม่ต้องไปสู้กับใครนะอย่างเมื่อกี้หมอพูดเรื่อง LC วิทเขาไม่ต้องสู้กับใครเลยใช่ไหมใช่ไหมคะเบอร์รี่กับ LC วิทคนละเรื่องนะ มวยคนละชั้นนะ เบอร์รี่อ่ะน้ำเบอร์รี่กับลูทีนกับซีแซนทีนมวยคนละชั้นเลยนะเหมือนเอาเด็กอนุบาลมาชกกับมหาวิทยาลัยเลยนะ รายงานการวิจัยคนละเรื่องเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีคู่แข่งนะคะเขาไม่ต้องสู้กับใครนะคะรู้จักสินค้าเยอะๆอธิบายงานธุรการนิดนึงหมอจะลงละวันนี้ให้ท่านรีบกลับนะคะรอบจำหน่ายรอบ1รอบ2ไม่อย่างนั้นเขาปิดยอดไม่เป็นยอดขาดยอดหายตัวเราเป็น upline ไม่มีเวลาไปดูให้ทั่วสอนด้วยนะคะวิธีการทำงานของศูนย์วิธีซื้อสินค้านับของเช็คของให้ดีก่อนนะอย่าคิดว่านี่มันเป็นงานที่ไม่จุกจิกเพราะท่านตามไปบริการเขา24ชั่วโมงไม่ได้นะบางทีเผลอๆเขาไปซื้อเองนะคะการรับค่าคอมวารสารอะไรที่มันเป็นโอกาสของเขาเนี่ยสอนให้หมดและ <coughs> สุดท้ายยังฟังอยู่เปล่าคะ คนที่มาใหม่ๆเงินยังน้อยหรือมาก น้อย กรุณาขยายงานให้เป็นที่เป็นทาง ไม่ใช่เปิดใจเสร็จนู่นไปอุตรดิตถ์เสียค่ารถโดยทันทีใช่ไหม เอารอบๆตัวก่อนไหมนะคะ อยู่ใกล้ๆศูนย์ก่อนค่าใช้จ่ายจะได้ไม่เยอะและไปเปิดใจคนที่ไหนหาผู้นำตรงนั้นแค่คนสองคนและให้เขาไปหาที่เหลือต่อไปเองไม่ใช่ ไปญาติเป็นอบต.มีคนมาฟังทั้งหมด100คนจับมาติดตัวเราเองหมดแล้วคนจะช่วยกันไหม ไม่ ในที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามีคนสนใจหลายๆคนในที่ที่ท่านไปคุยเช่นไปคุยที่โรงพยาบาลไปคุยที่ที่ทำงานในออฟฟิศมีคนสนใจลองดูซิว่าใครเป็น leader ใครเป็นคนที่คนในทั้งหมดน่ะรักเอาคนนั้นมาต่อเราก่อนแล้วที่เหลือต่อคนนั้นนึกออกไหมคะใครเป็นแม่เป็นลูกกันก็อยู่ในสายเดียวกันเพื่อว่าวันหลังจะได้เกื้อกูลกันช่วยกันทำงานไม่ขัดแข้งขัดขากันหมอพูดอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย2 อาทิตย์แรกในคนอยากทำงานลุยต่อตัวต่อตัวพาไปดูงานพาไปฟังประชุมเมื่อพร้อมเมื่อไหร่จึงปล่อยให้ทำงานเองนะคะหมอย้ำว่าคนบางคนไปได้ช้าคนบางคนไปได้เร็วไม่เป็นไรใครช้าก็ช่วยประคองช้าหน่อยนานหน่อยใครเร็วก็อาจจะไปได้เร็วขึ้นนะคะบางคน 2-3 วันก็เก่งบางคน 2-3 อาทิตย์คุยกันเสมอๆนะคะอุปสรรคที่เจอในคนมาใหม่ 1. หมดกำลังใจเป็นพักๆค่ะสาเหตุปลูกฝังทัศนคติไม่ดีความฝันและความเชื่อไม่แข็งแรงและชวนใครไม่ได้การแก้ก็คือพามาฟังการแชร์ประสบการณ์บ่อยๆอย่าปล่อยให้บินเดี่ยวและก็โค้ชตัวต่อตัวต้องไปกับเขาก่อนนะคะ ปัญหาข้อที่2กับคนมาใหม่คือพวกนี้คือชอบขายอย่างเดียวเพราะว่าสนุกดีแนะนำสินค้าเก่งแต่แกสร้างเครือข่ายไม่ได้ทิ้งไว้นานๆติดเป็นนิสัยนะคะฮัลโหลได้ยินไหมคะคนชอบขายอย่างเดียวทิ้งไว้นานๆติดเป็นนิสัยเพราะฉะนั้นต้องพยายามให้เขาเนี่ยสร้างเครือข่ายด้วยนะคะอธิบายดูว่าถ้าจะมีรายได้อย่างยั่งยืนขายอย่างเดียวไม่โตมากและไม่ยั่งยืนด้วยนะคะปัญหาที่3ค่ะถูกเบรกแรงแล้วใจเสียเช่นแฟนต่อว่าคุณพ่อคุณแม่ต่อว่าทางแก้ก็คือให้กำลังใจกลับเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ให้กลายเป็นเรื่องเล็กแล้วก็เล่าเรื่องที่เราเคยเจอแย่กว่านี้ไม่เป็นไรแต่ก่อนพี่เจอหนักกว่าน้องอีกเจอแรงกว่าน้องอีกแล้วก็สอนให้เขาขจัดข้อโต้แย้งอธิบายให้แฟนฟังอธิบายให้พ่อแม่ฟังได้ดีนะคะเคยเอาดาวไลน์ใหม่ๆมาฝึกพูดตัวต่อตัวกันไหมคะ ฮัลโหลเคยไหมคะ เคยไหมคะ ลองสิคะบางคนเข้าใจไหมเข้าใจพี่พูดให้ฟัง 2-3 หนแล้วรู้เรื่องไหมรู้เรื่อง แต่พอแกไปพูดต่อแกอาจจะพูดไม่เหมือนเราก็ได้นะจริงไหมคะเพราะฉะนั้นการเล่นบทบาทสมมุติน่ะที่เราเคยทำ sales contest กันน่ะนะคะฝึกว่าอ่ะสมมติว่าพี่ไปพูดมุ่งหวังไหนลองชวนพี่ให้ฟังซิท่านจะได้รู้ว่า downline ของท่านอาจจะพูดในสิ่งที่ท่านเกิดมาไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยก็ได้นะคะ จริงป่ะจริงไหมรู้ได้ไงอ่ะไม่เคยฟังอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องแก้นะคะดูค่ะจบละคนที่ตั้งใจจริงๆช่วยให้ขึ้นตำแหน่งภายใน1เดือนนะคะอย่างน้อย Bronze Star หรือ Silver นะคะ Bronze Silver และ Gold Gold Star เนี่ยถ้าเป็นคนเอาจริงมีศักยภาพไม่ควรเกินเดือนที่2หรือเดือนที่3ช้ากว่านั้นนานเกินไปแล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สู้ไหมคะ เรากำลังอยู่ในจุดที่ประเทศไทยมีความท้าทายสูงสุดของการทำธุรกิจแต่นักสู้จะเป็นคนที่รอดค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ